สื่อไทยก็ควรจะต้องแบกรับภาระเรื่องนี้ เขาเพียงแค่คิดต่างจากสมาคมคิดต่างจากสื่อกระแสหลัก เรื่องนี้สื่อควรจะเอาเป็นธุระมากกว่านี้กรณีคุณสมยศจึงเป็นความเศร้าทั้งเศร้าในเชิงวิชาชีพแล้วก็เศร้าในเชิงมนุษยธรรมด้วยนะฮะกรณีคุณสมยศเนี่ยเราเห็นชัดๆว่า ไม่มีเจตนาในการหลบหนีแน่นอนไม่มีเหตุผลใดๆที่จะไม่ให้ประกันตัวเพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้เนี่ยมันจึงเป็นเรื่องที่กระบวนการยุติธรรมทั้งระบบทั้งองค์คาพยพรวมทั้งวัฒนธรรมที่จะ เข้าใจเรื่องนี้ของสังคมไทยเนี่ย บกพร่องและมีปัญหา ทำให้คุณสมยศยังต้องอยู่ในคุกอยู่ กระบวนการยุติธรรมบ้านเราเนี่ยมันกลายเป็นกระบวนการยุติธรรมที่รังแกคนแล้วก็เลือกปฏิบัติกับผู้คน นะฮะกรณีคุณสมยศเนี่ยนอกจากแกต่อสู้มาทั้งชีวิตเพื่อคนอื่นนะครับเราจะบางทีเราอาจจะไม่ชอบส่วนตัวหรืออะไรก็แล้วแต่หรือใครไม่ชอบความคิดเห็นที่แตกต่างก็ตามแต่เราต้องยอมรับว่าสิ่งที่แกสู้มาทั้งชีวิตเนี่ยคือการสู้เพื่อคนอื่น นั้นไม่มีเหตุผลใดๆเลยที่สังคมไทย นะฮะทั้งสังคมเนี่ยจะเอาแกไปไว้ในคุกนะครับแกไม่ได้คิดจะหลบหนีนะถามเพื่อนทุกคนเนี่ยไม่มีใครเชื่อหรอกว่าแกคิดจะหลบหนีเพราะนั้นปล่อยแกออกมานะครับแล้วก็มาสู้ในกระบวนการยุติธรรมนะนอกจากนั้นเนี่ยผมคิดว่าคุณสมยศเนี่ย ใช้ชีวิตตัวเองเพื่อจะสู้ว่าสิ่งที่แกทำไม่ผิดนะนี่ก็เป็นสิ่งที่น่ายกย่องนะครับคือก็ต้องถือว่าแกเสียสละมากที่จะเอาความจริงความยุติธรรมออกมาแม้จะต้อง แลกกับการจำอยู่ในคุกก็ตาม